อาทิตย์วันนี้เริ่มต้นนะครับเมื่อวานนี้ สิบแปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์สูทสีดำสวมทับเชิ้ตสีขาวเนคไทสีแดงเลือดหมู พระสนับเพลาสีดำ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถเข็นพระที่นั่งลงจากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช มีท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้เพื่อทอดพระเนตร รถแข่งฟอร์มูล่าวันรุ่น อาร์ บี ซิกซ์ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี โดยบริษัท Red Bull Company Limited กรุงลอนดอน นำมาจัดถวายบริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายเฉลิมอยู่วิทยาประธานกรรมการบริษัท Red Bull Company Limited กรุงลอนดอน รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญก็คือมาร์คเวบเบอร์นักแข่งรถมือหนึ่ง นักแข่งรถหนึ่งในสองคนของทีม Red Bull Racing แชมป์โลกประเภททีมปีล่าสุด เฝ้ารับเสด็จครับคุณภาสิทธิ์ครับ
โดยในการนี้นะครับมาร์คเวบเบอร์ก็ได้ทูลเกล้าถวายโมเดลรถ Red Bull Racing อาร์ บี ซิกซ์ ครับพร้อมกับถวายคำอธิบายเกี่ยวกับการขับรถและก็การแข่งรถนะครับโดยในการนี้นอกจากนี้ประสบนิกรเป็นจำนวนมากก็ยังมารอรับเสด็จแล้วก็ส่งเสียงทรงพระเจริญอย่างกึกก้องนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพักตร์สดใส ทอดพระเนตรรถฟอร์มูล่าวันนานถึง ห้าสิบสอง นาที จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสอง นาทีจึงเสด็จพระราชดำเนินขึ้นอาคารชั้น สิบหก ขณะที่นายเฉลิมอยู่วิทยานั้นบอกนะครับว่าทราบมาโดยตลอดว่าพระเจ้าอยู่หัวสนพระทัยรถฟอร์มูล่าวัน ทรงติดตามดูการแข่งขันมาโดยตลอด จึงอยากจะนำรถฟอร์มูล่าวันที่ชนะการแข่งขันในปีนี้มาถวายให้พระองค์ทอดพระเนตร ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งกับนายมาร์คเวบเบอร์เป็นภาษาอังกฤษว่าการแข่งขันเนี่ยมีประเทศไหนบ้างรถเป็นรุ่นอะไรขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่เป็นของประเทศใด พระองค์ท่านทรงสนพระทัยชุดนักแข่งซึ่งมาร์คเวบเบอร์นำชุดนักแข่งมาให้ทอดพระเนตร พร้อมทั้งอธิบายเกี่ยวกับชุดว่ามีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งเป็นชุดกันไฟกันความร้อนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้พระองค์ท่านยังสนพระทัยเกี่ยวกับการทำงานของพวงมาลัยรถ ซึ่งมาร์คเวบเบอร์ได้ถอดพวงมาลัยรถมาให้พระองค์ทอดพระเนตรอย่างใกล้ชิด ในช่วงท้ายมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพร ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันปีหน้าแก่ทีมนักแข่งและผู้บริหารของ Red Bull ด้วย
นอกจากนี้ครับนายมาร์คเวบเบอร์ได้เปิดเผยนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมจารึกหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองไทยรู้สึกถึงความทุ่มเทของ Red Bull และคนไทยที่ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทราบมาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยตัวของมาร์คเวบเบอร์เองเนี่ยเคยมาเมืองไทยแล้วประมาณ สิบห้า ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแค่มาเปลี่ยนเครื่องที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ
บริษัทกระทิงแดงนั้นได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสิบล้านบาทโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และมาร์คเวบเบอร์ได้ทูลเกล้าถวายโมเดลรถ Red Bull Racing อาร์ บี ซิกซ์ ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับตำแหน่งแชมป์โลกในปีนี้เนี่ยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังพระราชทานพระราชวโรกาสให้ช่างภาพส่วนพระองค์ฉายพระรูปพระองค์ร่วมกับทีมนักแข่ง และผู้บริหารของ Red Bull ด้วย มาร์คเวบเบอร์นั้นเป็นชาวออสเตรเลียนะครับท่านผู้ชมครับอายุสามสิบสี่ปี วันนี้แหละครับคุณภาสิทธิ์ครับ
ครับ
ถนนแห่งประวัติศาสตร์ราชดำเนิน Red Bull Racing นะครับซึ่งจะจัดขึ้น กำหนดการนั้นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาจะเริ่มต้นพิธีการนะครับ และเป็นพระกรุณาธิคุณที่พระเจ้าอยู่หัวนั้นเมื่อวานนี้พระองค์ท่านทรงเสด็จลงมาทอดพระเนตรรถฟอร์มูล่าวัน